สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานไฟพระฤกษ์สำหรับจุดในพิธีสวดมนต์ข้ามปี เพื่อความรุ่งโรจน์และเป็นสิริมงคลในการเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานไฟพระฤกษ์ให้แก่กระทรวงวัฒนธรรม โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นผู้เข้ารับการประทานไฟพระฤกษ์เพื่อมอบให้วัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัด เชิญไปถวายเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ สำหรับจุดในพิธีสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีพิธีมอบไฟพระฤกษ์ประธานหน้าพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ ศูนย์ประชุมกระทรวงวัฒนธรรมชั้น แปด โดยวัฒนธรรมจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด รับไฟพระฤกษ์ประธาน เพื่อเชิญไปถวายแด่เจ้าคณะจังหวัดทั่วประเทศ นำไปมอบแก่เจ้าอาวาสวัดที่จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเสริมสร้างความสามัคคี พร้อมทั้งสร้างขวัญกำลังใจ แก่พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมในพิธี และเป็นสิริมงคลในการเข้าสู่ศักราชใหม่